เปิดนาทีเสี่ยงเข้มหัสวีร์สารภาพซื้อรถใหม่ขึ้นแทนเป็นพระเอกดาวรุ่งของช่อง7สำหรับเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลช่วงนี้คือแบบฮอตไม่ไหวแล้วมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นปีทองของเขาจริงๆและต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หนุ่มเข้มกำลังอินกับกีฬาปั่นจักรยานมากๆโพสต์ภาพโชว์หุ่นฟิตให้ได้เห็นกันแบบรัวๆชวนใจสั่นล่าสุดหนุ่มเข้มได้โพสต์คลิปนาทีเข้าไปอ้อนคุณแม่แบบเนียนๆก่อนที่จะสารภาพเรื่องซื้อรถจักรยานคันใหม่ทำให้คุณแม่บ่นเล็กน้อยอดไม่ได้เลยเหรออดทนอีกนิดนึงไม่ได้เลยเหรอซึ่งลูกชายที่มีท่าทีเลิ่กลั่กเสียงอ่อยอยู่พอสมควรก็ตอบไปว่ามันต้องได้แล้วมันอยากได้เมื่อคุณแม่ถามว่าจะมีเวลาปั่นไหมเจ้าตัวก็บอกว่ามีก่อนจะตัดสินใจบอกว่าแสนกว่าบาทเอง ทำเอาคุณแม่ถึงกับร้องฮะขึ้นมาทันทีซึ่งเจ้าตัวก็กอดคุณแม่แล้วหัวเราะกลบเกลื่อน พร้อมระบุแคปชั่นว่ามันอึดอัดในใจเก็บไว้ไม่อยู่จริงๆครับแม่งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น